เอาละค่ะก็มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วนะ เลือกไปแล้วห้องเก็บของนะ เซฟตรงนี้ก่อน เรียบร้อยห้องโถงแล้วกัน แล้วทั้งสองคนก็เข้าห้องโถง และดูเหมือนครู คุงจะหาพวกโซระไม่เจอเลยนะ ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ นั่นสินะ ว่าแต่ทำไมทั้งสองคนถึงได้ แคก เหนื่อย ไม่รู้สิ แค่ตอนนี้ต้องอยู่ในห้องนี้สักพักนะ ก็นั่นสินะ ว่าแต่เธอไม่รู้สึกแปลกงั้นเหรอ แปลกยังไงเหรอ ก็ในสวนสนุกนี้เหมือนว่าเจ้าพวกนั้นได้นัดวางแผนกันแล้วนะ นั่นสินะ แต่ตอนนี้ต้องหนีให้ได้ก่อนหมดเวลา เหมือนกันนะ นั่นสินะ แล้วก็ถึงเวลาใกล้จะหมดลงแล้ว เอาล่ะคุณกิฟต์น้ำเย็นนะ หยิบมาจากตู้เย็นข้างๆ ขอบใจนะ แต่เอามาจากไหนเนี่ยโซละ
สีขาวสีขาว
เอามาจากห้องนี้ นั่นแหละ พยักหน้า ดูนาฬิกาของตัวเองเหมือนจะหมดเวลาแล้วนะ ไปกันเถอะคุณกิฟต์จูงมือคุณกิฟต์ไปเถอะแล้วทั้งสองคนก็เล่นออกจากห้องแล้วไปที่สนามประลอง จะ
สี่
หน้าแดงนิดหน่อยบวกจูงมือ ทันใดนั้นเองเสียงตบมือก็ดังขึ้น ยินดีด้วยนะทั้งคู่ชนะแล้วล่ะ แหมพวกนายซ่อนเก่งจริงๆเลยนะ ไม่ขนาดนั้นหรอกว่าแต่รัน จ๊ะ พวกเธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอถึงได้ให้เล่นเกมกับพวกเราอย่างเดียวนะ เนี่ย
สี่ห้า
อันนั้นก็รอให้เล่นจบทุกอย่างก่อนแล้วจะรู้ทั้งหมดเองนะ
E G O
เอานี่ ให้ตั๋วใหม่อีกแล้ว มันคือตั๋วไปโรงอาหารนะ นี่เที่ยงแล้วได้เวลากินข้าวแล้ว
สีขาวสีขาว
เข้าใจละ
ต่อไปสีขาว
โชคดีนะ ครูกับรันเปียว
สี
แล้วทั้งสอง
สีขาว
คนก็เดินไปกินข้าวที่โรงอาหารของสวนสนุกแล้วก็ ฮัลโหล นี่รันเปียวพูดนะตอนนี้ทั้งสองคนกำลังไปที่โรงอาหารแล้วนะ
สีขาวสีขาวสีขาว
เริ่มต่อไปเลย โทรบอกใครอีกแล้วเช่นเคย
ขาว สีขาวสีขาว
เอาล่ะไปพักผ่อนนะ
สีขาว
รันเปียว จูงมือรันเปียวไปที่อื่น จ้าจ้าหันมามองทั้งสอง คนนั้นขอให้สนุกนะ แล้วโดนจูงมือ เตือนสักเล็กน้อยเหลือแค่บ้านผีสิง ไปเล่นชิงช้าสวรรค์ ไปโรงอาหาร ไปสระว่ายน้ำ บ้านผีสิง โอเค ไปที่โรงอาหาร แล้วสองคนก็มาที่โรงอาหาร แล้วตั๋วกับพนักงานเรียบร้อย ตอนนี้ทั้งสองคนเหนื่อยมาก
ไฟ
โซระเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สีขาวสีแดงสีแดงสีแดง
จะรับอะไรไหมคะ นั่นสินะนั้นก็
สีขาวสีขาว
อะ เป็นอะไรคุณกิฟ what the
สีขาว สีขาว
โซระ กับกิฟซีโร่ อะไรเหรอ ซีโร่น่ารักจังนะ นับว่าเป็นคำชมละ กันนะ นี่นายเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ ผมเป็นผู้ชายสิครับ แต่ในโรงอาหารส่วนใหญ่คิดว่าเป็นผู้หญิงทั้งนั้น
ไม่เห็น
นายเนี่ยแต่งชุดเมดก็เข้านะ
มัน
ว่าแต่ซีโร่มาทำอะไรเหรอ
เห็น
ก็นิดหน่อยครับ What? ผมก็แค่มาเสิร์ฟอาหารเท่านั้นแหละครับ
สีแดงสีส้ม
ซีโร่ได้เสิร์ฟอาหารให้ทั้งสองแล้วก็เดินออกไป โซล่าซีโร่มาแบบนี้ก็ตกใจนะเนี่ย นั่นสินะ แต่ก็น่ารักนะ แล้วทันใดนั้นเองมันมาอีกแล้ว นิวคุงสวัสดีครับทุกคน เอาล่ะหลังจากนี้กินข้าวเสร็จแล้วจะมีเกมให้เล่นนะครับผม ทันใดนั้นเองนิวคุงก็มาในกลางโรงอาหาร แคลกแคลกน้ำดื่มติดคอนั่น นิวคุง นิวนี่นาชี้ไปทางนิวคุง ใช่จริงๆด้วยนั่นป้าป๋านี่นาหันไปมองนิวคุง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็กินข้าวเสร็จ ขอเชิญทั้งสอง ขอเชิญคนสองนั่นด้วยครับผมเปิดไฟฉายไปที่ทั้งสองคน แล้วทั้งสองก็เดินไปหา นิวคุง ไป นิวคุณนิวชี้หมายความว่าอย่างไงครับ เอาไว้ทีหลังนะ หลับตาข้างหนึ่ง เอาละมาเล่นเกมตอบคำถามเกี่ยวกับพวกเขาดีกว่านะครับ What the เอ๋ ถ้าไอต้องขอโทษด้วยนะ ทั้งสองคนตกใจกับเกมที่นิวคุงตั้งขึ้นมา เอาละมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวสิคุณนิว อะไรเหรอ โซล่า เกมตอบคำถามเกี่ยวกับพวกเรางั้นเหรอครับ ใช่จ้ะ ใช่จ้ะทั้งสองจะช่วยตอบ ก็ได้นะครับ งั้นมาเริ่มกันเถอะครับ ยอมตกลงเล่นเกมนี้เพราะทางหนีได้ปิดลงแล้ว ถ้าออกไปต้องตอบให้ถูกทุกข้อนะครับ มีคำถามสามคำถามนะ งั้นเริ่มได้ ถามที่หนึ่งสำหรับโซลาแล้ว คุณกิฟเป็นอะไรงั้นเหรอครับ เป็นเพื่อนและคนสำคัญของครอบครัวในแก๊งอาจารย์ ถูกต้องนะครับ งั้นข้อต่อไปเลย คำถาม สาวในแก๊งอาจจะ คุณห่วงใครมากที่สุด
มิว ดีดูดีดีดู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 
ถูกต้องครับงั้นต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งสองคนต่างอายกันและ เพราะคำถามทั้งสองข้อนั้นเล่นเอาทั้งสองคนเงียบไปเลยครับ คุณอยากคบกับคุณกิฟต์ไหมครับ ยังหรอกขอเป็นเพื่อนก่อนนะครับเพราะยังไม่ถึง
ป้าป้าป้าพี่
โซล่ากับทำให้คุณกิฟต์เริ่มชอบมากขึ้น ชอบโซล่า เออ เป็นสาม เล่นต่อ มา ถ้าสมมุติว่าเราตอบอีกข้อแล้วจะเป็นยังไง คุณกิฟ ลองข้อนี้นะยินดีด้วยครับถูกต้องครับ <sighs> ถอนหายใจเพราะ ดีใจรอดพ้นไปได้ความยังไม่แตก เป็นไงบ้างครับทั้งสองคนนิวคุงถามอาการทั้งสองคน เล่นเอาตัวสั่นเลยครับคุณนิวแหมถามได้นะเนี่ยเหมือนกันค่ะป๊าป๋า งั้นเหรองั้นพักผ่อนสักวันแล้วไปเล่นต่อนะ ครับค่ะ แล้วทั้งสองคนก็รอดพ้นจากเกมตอบคำถามนิวคุงได้แล้วทั้งสองคนก็พักกันอยู่แล้วก็ ฮัลโหล นี่นิวคุงพูดนะจ๊ะทั้งสอง คนแล้วล่ะ แต่เหมือนจะเหนื่อยนะโทรหาใครบางคน ไม่แปลกหรอกครับเพราะเล่นคำถามสักขนาดนั้นนี่ครับ แหมคำถามนั่นเธอเป็นคนตั้งเองไม่ใช่หรอครับ นั่นสินะงั้นไปแผนต่อไปเลยนะครับ เข้าใจแล้วครับแค่พักสัก20 นาทีก็น่าจะพอแล้วครับโอเคครับเขาวางสายไปแล้ว เอาล่ะเดินไปเดินหาพวกโซล่าคุงขณะที่นิวคุงคุยโทรศัพท์อยู่ในห้องโซล่าคุงก็ กับคุณกิฟก็ ดูยังไงคงไม่ใช่คำถามที่นิวคุงตั้งเอง น่าเลยนะ นั่นสินะฉันก็สงสัยเหมือนกัน สงสัยคงรู้ทีหลังแล้วล่ะมั้ง และทั้งสองคนก็พักเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปเล่นกันต่อ ทวนกันอีกรอบนะครับสังเกตว่าตัวเลือกเริ่มน้อยลงเพราะได้เล่นไปแล้วนั่นเองครับ บ้านผีสิงชิงช้าสวรรค์สระว่ายน้ำ ไปที่บ้านผีสิงนะ ทั้งสองคนก็มาบ้านผีสิงบรรยากาศน่ากลัวชวนขนลุก แล้วทั้งสองคนก็เปิดประตูบ้านผีสิงทำไมบรรยากาศชวนขนลุกเลยเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ แล้วทั้งสองคนก็เข้าไปในบ้านผีสิง ทันใดนั้นเองซีโร่ก็ปรากฏอยู่หน้าพวกเขาทั้งสองคน ซีโร่เองเหรอ อย่าให้ตกใจสิ อ้าว ยินดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านผีสิงครับ ผมแค่เดินสำรวจนะครับ แล้วเจออะไรไหมล่ะจ๊ะ แป๊บนึงนะคะ ชึบ ก็ไม่นิดนะครับ เหมือนบ้านตามปกตินะครับ นายแน่ใจแล้วเหรอ ไม่รู้สิครับ ยังไงก็ขอให้สนุกนะครับทั้งสองคน หลังจากพูดเสร็จซีโร่ก็เดินออกไปข้างนอก แล้วทั้งสองคนก็ได้เดินสำรวจในบ้าน ภาพชวนขนลุกมาก เราจะสำรวจในบ้านผีสิงควรจะไปตามลำดับนะครับ สำรวจชั้นที่1ก่อนแล้วไปชั้นที่2แล้วค่อยชั้นใต้ดินจะมา ก็หลังจากสำรวจชั้นที่2เสร็จครับ จะสำรวจชั้นไหน ชั้นหนึ่ง สำรวจชั้นหนึ่ง เอ๊ะ จะสำรวจที่ไหนกันดี นั่นสินะ งั้นให้โซล่าเลือกแล้วกัน ไงต้องเป็นฉันด้วยล่ะ เขาเป็นผู้ชายนะ ใจกล้าหน่อยสิ โอเคก็ได้ ถอนหายใจแบบดาดอะไรเนี่ย ถ้าจะสำรวจชั้นหนึ่งก็ต้องมีห้องไปแค่2ห้อง จากห้องคนหนึ่งที่สามารถกลับมาสำรวจต่อได้ในชั้นหนึ่ง ส่วนห้องที่เหลือ แบดเอนด์หมดครับ ข้อความอะไรเนี่ย เอาเถอะ เอาไปด้วยน่าจะดีกว่า เก็บกระดาษที่เจอไว้ในกระเป๋ากางเกงของโซล่า ไปกันเถอะคุณกิฟต์ <coughs> สำรวจห้องไหน ห้องขอเซฟแล้วกัน โอ้ย เริ่มเมื่อยปากละ พูดติดต่อกันมา1ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ถึงหรอกมั้ง 30 นาทีเอง ห้อง A แล้วกัน ห้องเรียน A ทั้งสองคนเปิดประตูทันใดนั้นเอง ไม่น่ามาเลย ไอโตะผี สวัสดีจ้าทั้งสองคน นั่นก็ไอโตะคุงนั่นเองครับ เขาแต่งชุดผู้หญิง และสายตาดูน่ากลัวมาก พี่กิฟกรีดไป นั่นไอโตะงั้นเหรอ ใช่ไหมโซละ ไม่เหมือน ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น นั่นนั่นน่ะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนั่นเขาพูดหลายรอบมากตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อะไรกันทั้งสองคนจำละไม่ได้เหรอ เราคือไอโตะโลลิฮอตไง ทำเสียงชวนขนลุก คุณกิฟไปกันเถอะ อ่ะ คุณกิฟหน้าแดงโดนอุ้ม สำรวจที่ขึ้นไปที่ชั้น2 ตอนนี้อยู่ชั้น2 แขกเหมือนกันนะเนี่ย ต้องวิ่งหนีไอ้โต๊ะเนี่ยน่ากลัวจริง เออโซละ อะไรหรอคุณกิฟ เมื่อไหร่จะปล่อยฉันลงอะฉันอายนะ อะ ขอโทษทีพอดีลืมตัวนะ ปล่อยคุณกิฟอย่างช้า โอเค งั้นสำรวจชั้นสองต่อเลยละกัน อืม คุณกิฟพยักหน้า กระดาษอีกแล้วเหรอ ไหนดูสิ ชั้นสองก็จะเหมือนชั้นแรกนะครับ คือมีสองห้องที่สำรวจในห้องและกลับมาจุดสำรวจได้ แต่ห้องที่เหลือ bad end ครับ โชคดีครับ ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องพยาบาล ห้องดีแล้วกัน ทั้งสองคนหายไป อีกแล้ว โอ้ยไม่นะ ซ้ำแล้วกัน อุ๊ย งั้นพอก่อนละ 13 นาทีแล้ว เดี๋ยวไปต่อ part หน้าเลย